คลิปนี้นะคะเดี๋ยวท่านจะมาสอนเพื่อนๆจัดทำงบการเงินส่วนบุคคลแบบง่ายๆนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะวิธีนี้ทันก็ทำนะคะมาเช็คดูกันหน่อยว่าการเงินของเราเป็นยังไงนะคะเพื่อวางแผนให้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องการวางแผนการเงินแบบเป็นเบสิกพื้นฐานนะคะแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะถ้าเราทำก็จะทำให้การเงินของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะเรียกว่าเป็นการวางแผนการเงินแบบง่ายๆนะคะผ่านงบการเงินที่ทันจะนำมาเสนอกันนะในวันนี้นะคะส่วนตัวทันก็ทำเหมือนกันก่อนที่จะไปฟังนะคะใครชื่นชอบเรื่องในวันนี้นะการวางแผนการเงินเพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นของตัวเราเองนะคะก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเป้าหมายนะคะของการจัดทำงบการเงินส่วนบุคคลนะคะคำว่าส่วนบุคคลก็คือของใครของมันนะคะทันก็ทำของทันเพื่อนๆก็ทำของเพื่อนๆนะตรงนี้พอเราทำแล้วนะคะเราจะได้รับรู้ถึงสถานะนะหรือว่าฐานะทางการเงินของเรานะคะการรู้แล้วได้อะไรรู้แล้วเราสามารถนำไปวิเคราะห์ได้นะคะว่าตรงไหนที่เรายังขาดตกบกพร่องนะคะตรงไหนที่ยังไม่ดีเราจะได้ไปปรับปรุงนะอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะเราจะได้พัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะเพราะว่าการเงินที่ดีก็เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาถูกไหมคะงบการเงินแบบง่ายๆนะคะที่เป็นงบการเงินส่วนบุคคลวันนี้ที่เราจะคุยกันก็มีอยู่หลักๆสองแบบค่ะแบบแรกนะคะก็คืองบดุลส่วนบุคคลนะคะชื่ออาจจะฟังดูยากแต่จริงๆเราไม่ยากนะคะทำแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเราเองเป็นอย่างมากเดี๋ยวท่านจะค่อยๆเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะงบดุลส่วนบุคคลก็จะเพื่อแสดงให้เรารู้ฐานะของตัวเราเองแบบภาพรวมนะคะสองก็คืองบรายได้ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลนะคะอันนี้ก็เพื่อให้เราเห็นถึงกระแสเงินสดของตัวเราเองนะคะว่าเพียงพอต่อการใช้ชีวิตหรือไม่นะวันนี้ก็คุยกันแค่สองงบนะคะแบบพื้นฐานนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งบดุลส่วนบุคคลกันก่อนค่ะงบดุลส่วนบุคคลนะคะหรือว่า personal balance sheet นะคะตรงนี้ก็คือสิ่งที่แสดงสถานะความมั่งคั่งทางการเงินของเรานะคะณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะอันนี้เราสามารถทำปีละหนึ่งครั้งหรือว่าครึ่งปีหนึ่งครั้งก็พอนะคะงบดุลส่วนบุคคลนี้จะทำให้เราทราบว่าเราเนี่ยมีสินทรัพย์เท่าไหร่นะคะก็คือสินทรัพย์ทั้งหมดของเรามีมูลค่าแค่ไหนนะคะรวมถึงหนี้สินนะคะมีจำนวนเท่าไหร่ก็จะสามารถสรุปได้ว่าเราเนี่ยมีความมั่งคั่งสุทธิมากน้อยเพียงใดค่ะข้อมูลนะคะที่เราจะต้องใช้ในการทำงบดุลส่วนบุคคลเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะก็จะมีสองส่วนหลักๆก็คือสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินนะคะแต่เดี๋ยวท่านจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังว่าตามหลักการทางการเงินเนี่ยสินทรัพย์มีกี่ประเภทอะไรบ้างตรงนี้เราจะได้นั่งเช็คไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีหนี้สินนะคะตรงนี้นำมาหักลบกันแล้วก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธินะคะหรือว่า net worth ของตัวเราเองนะตรงนี้เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันนะคะมาเริ่มกันที่สินทรัพย์กันก่อนค่ะสินทรัพย์นะคะก็คือทรัพย์สินทั้งหมดที่เราเป็นเจ้าของนะคะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะยกตัวอย่างเช่นเงินสดนะคะเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์นะคะพอร์ตกองทุนพอร์ตหุ้นพันธบัตรรัฐบาลที่เราถืออยู่นะคะแม้กระทั่งบ้านคอนโด รถนะคะหรือทองคำรวมถึงของสะสมอื่นๆที่เป็นสิ่งที่มีมูลค่านะที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือว่าขายมาก็เป็นเงินสดได้นะคะตรงนี้เรียกว่าสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะผ่อนอยู่นะหรือว่าปลอดภาระแล้วก็จะนับเป็นสินทรัพย์ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่บ้านหลังนี้มีมูลค่าตลาดนะคะขายได้วันนี้สมมุติสองล้านบาทนะคะแต่ว่าเราเนี่ยยังผ่อนกับธนาคารอยู่นะคะหนี้สินของธนาคารที่เราผ่อนบ้านหลังนี้เหลืออยู่หนึ่งล้านแปดแสนเราก็นับสองล้านที่เป็นราคาตลาดของบ้านหลังนี้นับเป็นสินทรัพย์นะคะแต่ว่าอีกหนึ่งล้านแปดแสนที่เราติดหนี้ตรงนั้นเดี๋ยวจะไปหักลบออกในส่วนของหนี้สินที่จะพูดถัดไปนะคะตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์ให้ทันหน่อยว่าเข้าใจนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสินทรัพย์กันนะคะสินทรัพย์ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะส่วนแรกนะคะเขาก็จะเรียกว่าสินทรัพย์สภาพคล่องนะคะอันนี้ก็คือเพื่อใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะคะยกตัวอย่างเช่นเงินสดนะคะเงินฝากในธนาคารหรือว่าเงินลงทุนในระยะสั้นนะคะอันนี้ตามหลักการทางการเงินเขาก็จะเรียกว่าเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องนะคะถัดมาก็คือสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะหรือว่าสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนเป็นตัวเงินนะคะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเงินออมของเราที่เรานำไปลงทุนในที่ต่างๆนะยกตัวอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลนะคะหรือว่ากองทุนรวมนะคะหุ้นสามัญที่ดินทองคำคริปโตเคอเรนซีอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้ก็นับเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะและสุดท้ายก็คือสินทรัพย์ส่วนตัวนะคะอันนี้ก็เพื่อการใช้งานนะยกตัวอย่างเช่นบ้านที่เราใช้อยู่อาศัยนะคะคอนโดที่เราใช้อยู่อาศัยนะคะรถยนต์นะคะเครื่องประดับหรือว่าของสะสมที่มีมูลค่าตรงนี้ก็จะนับเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวค่ะสินทรัพย์สามประเภทนะคะที่แบ่งตามหลักการทางการเงินนะตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเราจะต้องเขียนอะไรเท่าไหร่แล้วเวลาเรากรอกนะคะหรือว่าจดสินทรัพย์ของเราตรงนี้ให้เขียนราคาตลาดนะคะราคาณวันนั้นๆที่เรากำลังจัดทำงบดุลส่วนบุคคลนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านมีพอร์ตกองทุนรวมนะคะกองทุนรวมก็คือสินทรัพย์เพื่อการลงทุนถูกไหมคะสมมุติท่านลงทุนไปต้นทุนเนี่ย หนึ่งแสนบาทแต่ว่าณวันนี้ที่ท่านกำลังจะมานั่งทำงบดุลเนี่ยพอร์ตของท่านนะคะ หนึ่งแสน ตอนนี้เหลืออยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสินทรัพย์ที่ท่านจะต้องกรอกเข้าไปก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน บาทไม่ใช่ หนึ่งแสน นะคะก็คือราคาตลาดอย่างเช่นท่านมีทองสิบบาทวันนี้ทองคำราคากี่บาทนะคะเราเอาราคาทองณวันนี้คูณจำนวนทองที่เรามีก็คือสินทรัพย์ณวันนี้ที่เรามีค่ะส่วนที่สองนะคะนั่นก็คือหนี้สินนะคะหนี้สินก็คืออะไรก็ตามที่เราเนี่ยติดค้างคนอื่นอยู่นะคะมีภาระที่ต้องจ่ายคืนเช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนบ้านคอนโดรถยนต์มือถือหรือว่าเงินที่เราหยิบยืมมานะคะตรงนี้ให้เรานับยอดหนี้ที่ยังคงค้างอยู่ทั้งหมดไม่ใช่ยอดหนี้ที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นหนี้ตอนนี้หนี้บ้านเราเหลือกับธนาคารอยู่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแต่เราผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ให้นับว่าเรามีหนี้หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจนะคะในส่วนของหนี้สินเนี่ยถ้าแบ่งตามหลักการทางการเงินจะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะประเภทแรกก็คือหนี้สินระยะสั้นนะคะก็หมายความว่าเป็นหนี้ที่มีกำหนดคืนเงินต้นทั้งหมดภายในหนึ่งปีนะคะยกตัวอย่างเช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนสินค้าหนี้ผ่อนโทรศัพท์มือถือนะคะหรือว่าหนี้ที่เรากู้ยืมเงินที่เป็นบุคคลมานะคะตรงนี้ก็เรียกว่า หนี้สินระยะสั้นนะคะ และต่อมาก็คือหนี้สินระยะยาวนะคะ แปลว่าหนี้สินที่มีกำหนดชำระคืนเงินต้นทั้งหมดมากกว่า หนึ่ง ปีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหนี้ผ่อนบ้าน หนี้ผ่อนคอนโด หรือว่าหนี้ที่เราผ่อนรถยนต์ค่ะส่วนที่สามนะคะก็เรียกว่าเป็นส่วนของความมั่งคั่งสุทธินะคะ ตรงนี้ก็คิดไม่ยากนะคะ ก็แค่เอาสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรานั่ง list ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ลบออกด้วยหนี้สินทั้งหมดก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธิของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการพื้นฐานในการเช็คฐานะทางการเงินของเราเองนะคะ ว่าเรามีหนี้สินหรือว่าทรัพย์สินมากกว่ากันนะคะ ถ้าใครมีทรัพย์สินมากกว่าเช็คออกมาแล้วความมั่งคั่งเนี่ยไม่ติดลบ ก็คือว่าเราเนี่ยอยู่ในแดนบวกนะคะ ก็ยิ่งบวกก็ยิ่งดีถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าใครติดลบก็หมายความว่าเราเนี่ยมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวท่านขอขึ้นภาพนี้ให้เพื่อนๆดูแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยค่ะ อันนี้สมมุติว่าเป็นงบดุลส่วนบุคคลณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตรงนี้เวลาเพื่อนๆทำต้องเขียนณวันที่ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาราคาตลาดของสินทรัพย์ของพอร์ตการลงทุนหรือว่าอะไรต่างๆณวันนั้นนะคะ อันนี้ก็หมายความว่า หนึ่ง ปีเราอาจจะทำหนึ่งครั้ง หรือว่าครึ่งปีทำหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ก็ตีตารางแบบง่ายๆเลยฝั่งซ้ายก็คือส่วนของสินทรัพย์เห็นไหมคะ สินทรัพย์สภาพคล่องมีอะไรก็กรอกไปนะคะ เงินสดตอนนี้เรามีเท่าไหร่ สมมุติมี หนึ่งหมื่น ก็กรอก หนึ่งหมื่น นะคะ เงินฝากออมทรัพย์มีอยู่เท่าไหร่ในทุกธนาคารก็รวมกันเพื่อนๆลองค่อยๆนั่งเขียนมานะคะสองก็คือสินทรัพย์เพื่อการออมและการลงทุนนะคะ เราลงทุนอะไรบ้างนะ ใครมีสลากออมทรัพย์เท่าไหร่เขียนไปนะคะ หุ้นกู้นะคะ เท่าไหร่เขียนไปนะคะ กองทุนรวมก็มูลค่าณปัจจุบันตอนนี้เหลือเท่าไหร่เขียนไปนะคะ หุ้นสามัญมูลค่าณปัจจุบันตอนนี้เหลือเท่าไหร่ก็เขียนไปนะคะ list มาได้เลยใครมีคริปโตเคอเรนซีนะคะ หรือใครมีตราสารหนี้อะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้เขียนไปได้เลยนะคะ และสุดท้ายก็คือสินทรัพย์เพื่อใช้ส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ใครมีอะไรเขียนได้เลยนะคะ คอนโดนะ ราคาตลาดของคอนโดณวันนี้ของเราเท่าไหร่นะคะ รถยนต์นะ สมมุติเพื่อนๆซื้อรถยนต์หนึ่งล้านบาท แต่ว่าตอนนี้ราคาที่เขาถ้าเพื่อนๆนำไปขายได้ เจ็ดแสน ก็ต้องเขียน เจ็ดแสน นะคะอ่าตรงนี้ก็คือทันทำมาให้เพื่อนๆเห็นเป็นตัวอย่างนะคะ ใครมีทองนะคะ ใครมีเพชรพลอย ใครมีของสะสมพระเครื่องอะไรแบบนี้ที่ตีมูลค่าเป็นเงินได้นะคะ ตรงนี้เขียนไปได้เลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งหมดว่ารวมสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ และอีกหนึ่งฝั่งก็คือหนี้สินนะคะ ก็แบ่งแบบง่ายๆ ก็คือหนี้สินระยะสั้นแล้วก็หนี้สินระยะยาวนะคะ หนี้ระยะสั้นมีไหม มีบัตรเครดิตกี่บาทนะคะ มีผ่อนสินค้าผ่อนของอะไรที่เราซื้ออยู่เท่าไหร่ หรือว่าหยิบยืมใครเท่าไหร่ตรงนี้เขียนไปนะคะ แล้วก็หนี้สินระยะยาวให้ดูเฉพาะยอดหนี้ที่คงเหลือนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคอนโดนะ สมมุติเพื่อนๆกู้สองล้าน แต่ว่าผ่อนไปแล้ว สองแสน ตอนเนี้ยเราเป็นหนี้ธนาคารเหลืออยู่ล้านแปดก็เขียนล้านแปดนะคะ รถยนต์เราเป็นหนี้เหลือกับเท่าไหร่กับไฟแนนซ์ก็เขียนเข้าไปนะคะ แล้วก็นำเอามาลบกันแบบง่ายๆนะคะ ก็คือเอาสินทรัพย์รวมลบด้วยหนี้สินรวมนะคะ ถ้าเป็นบวกก็คือความมั่งคั่งสุทธินะคะ อย่างตัวอย่างที่ท่านทำมาฝากกันเห็นไหมคะว่าพอรวมแล้วสินทรัพย์เนี่ยมี สองล้านแปดแสนหกหมื่น บาทนะคะ แล้วก็หนี้สิน มีอยู่สองล้านห้าแสนก็แปลว่าความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ ตรงนี้ทำเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราบวกหรือลบนะคะ ยิ่งเรามีความมั่งคั่งสุทธิมากก็แสดงว่าเรามีโอกาสนะคะในการต่อยอดความมั่งคั่งของเรามากขึ้นไปอีกนะ ตรงนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ งบที่สองนะคะที่ทันนำมาฝากกันในวันนี้นะนั่นก็คืองบรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ก็จะแสดงถึงกระแสเงินสดของเราณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็แนะนำว่าทำทุกเดือนก็ดีนะคะอย่างงบดุลเนี่ยเราอาจจะทำปีละหนึ่งครั้งเพราะว่าเช็คเป็นภาพรวมถูกไหมคะแต่ว่างบรายได้ค่าใช้จ่ายอันนี้ก็สำคัญนะเนื่องจากว่าเราจะได้รู้นะคะว่ารายได้ของเราทุกวันนี้มีกี่ช่องทางรวมถึงรายจ่ายนะคะจะได้ balance ดูว่ารายได้กับรายจ่ายอันไหนมากกว่ากันถ้าสมมุติรายจ่ายเนี่ยมากกว่ารายรับอาจจะเป็นต้นตอของปัญหาไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้วางแผนเอาไว้ก่อนเรามาเช็คกันไปพร้อมๆกันนะคะเราจะได้มีกระแสเงินสดที่ติดบวกค่ะตรงนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะคะส่วนแรกก็คือรายได้นะคะรายได้ก็คือเงินที่เราได้รับเข้ากระเป๋าของเรานะคะตรงนี้แบ่งเป็นสามประเภทนะคะหนึ่งก็คือรายได้ที่เกิดจากการทำงานนะคะยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนนะคะเงินโบนัสค่าคอมมิชชั่นต่างๆเรามีอะไรตรงไหนบ้างเขียนเข้าไปนะคะสองก็คือรายได้จากสินทรัพย์นะคะก็คือใช้เงินทำงานนั่นเองนะเช่นเอาเงินไปฝากเราได้ดอกเบี้ยนะคะตรงนี้เท่าไหร่ต่อเดือนเอาเงินไปซื้อหุ้นไปซื้อกองทุนได้เงินปันผลนะคะเท่าไหร่เขียนไปมีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าได้ค่าเช่าเขียนไปนะคะหรือว่าค่าขายสินทรัพย์ต่างๆนะคะตรงนี้ก็คือรายได้จากสินทรัพย์นะคะและสุดท้ายก็คือรายได้อื่นๆอันนี้ที่นอกเหนือจากที่เราไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้นำมาจากสินทรัพย์นะคะเช่นเราอาจจะได้รับเงินหรือได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ตรงนี้ก็สามารถเขียนไปได้นะคะและส่วนที่สองนะคะนั่นก็คือค่าใช้จ่ายก็คือเงินที่เราจ่ายออกไปนะคะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะก็คือค่าใช้จ่ายคงที่นะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายเท่ากันทุกเดือนอะไรที่เท่าเท่ากันทุกเดือนอันนี้คือคงที่แน่นอนนะคะเช่นผ่อนรถยนต์ใช่ไหมคะเราอาจจะต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาททุกเดือนทุกเดือนอันนี้เขาเรียกค่าใช้จ่ายคงที่ค่าในการผ่อนคอนโดผ่อนบ้านนะคะตรงนี้ก็คงที่นะคะสองก็คือค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากันทุกเดือนนะคะตรงนี้อาจจะขึ้นลงอยู่กับความต้องการหรือการใช้จ่ายของเรานะคะยกตัวอย่างเช่นค่ากินเดือนไหนเรากินเยอะเราไปกินร้านอาหารหลายร้านหน่อยตรงนี้ค่ากินอาจจะสูงนะคะแล้วก็ค่าซื้อของใช้ส่วนตัวด้วยนะคะเช่นค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นับเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะเพราะว่าถ้าเราประหยัดไฟเราใช้น้อยตรงนี้ก็จะลดลงก็ผันแปรไปตามที่เราใช้จ่ายอะไรแบบนี้นะคะแล้วสุดท้ายก็คือค่าใช้จ่ายเพื่อการออมและการลงทุนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรานำไปลงทุนนะเช่นกองทุนรวมที่เราซื้อแต่ละเดือนบางคน ดี ซี เอ เดือนละ หนึ่งพัน สองพัน หรือว่าใครซื้อหุ้นซื้ออะไรแบบนี้นะคะก็คือค่าใช้จ่ายเพื่อการออมแล้วก็การลงทุนค่ะวิธีการนะคะในการทำงบรายได้ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้กระแสเงินสดสุทธิของเรานะคะเช่นถ้าเราทำทุกเดือนเราก็จะได้รู้ว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยรายได้กับรายจ่ายของเราแบบไหนมากกว่ากันนะคะตรงนี้จะได้นำเอาไปวางแผนในการจัดการเงินต่อไปได้ก็เข้าสูตรนี้เลยนะคะง่ายๆรายได้รวม ลบค่าใช้จ่ายรวมเท่ากับกระแสเงินสดสุทธินะคะ ตรงนี้ก็จะทำย้อนหลังนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆต้องการทำของเดือนเมษายนเดือนหน้า เราก็จะต้องบันทึกรายรับรายจ่ายมาตลอดทั้งเดือนก่อนถูกไหมคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเดือนนึงเนี่ยเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่ แล้วก็รายได้เราก็บันทึกเอาไว้เวลาได้รับมาว่าเรามีรายได้กี่ช่องทางเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็นำเอามาลบออกกันว่าส่วนไหนเนี่ยมากกว่ากันนะคะ ว่ากระแสเงินสดของเราเพียงพอต่อการใช้จ่ายหรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถในการอยู่รอดค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าทำมาแล้วเนี่ยรายรับของเราทั้งหมดมากกว่ารายจ่ายก็แปลว่าเราสามารถอยู่รอดได้ถูกไหมคะเรามีกระแสเงินสดที่โอเคที่เพียงพอนะคะเพราะว่าเราได้หักลบในส่วนของที่เป็นค่าใช้จ่ายในการออมแล้วก็ลงทุนออกไปแล้ว แต่ว่าถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ารายจ่ายเนี่ยมากกว่ารายได้ ตรงนี้เราจะต้องมาวางแผนต่อว่าเราจะต้องประหยัดลดในส่วนไหนไหมหรือว่าเราจะต้องไปหาเงินเพิ่มไปหารายได้เพิ่มในช่องทางอื่นๆ เพื่อให้เรามีกระแสเงินสดที่เป็นบวกกระแสเงินสดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ตรงนี้ก็มาแค่นี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าสิ่งที่ทันนำเสนอเนี่ยมีประโยชน์แต่ว่าเราบางทีอาจจะยังไม่อยากจดไม่อยากเขียนนะคะทันก็แนะนำคลิปนี้นะเคยทำเอาไว้แล้วนะคะ คลิปนี้นะนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Happy Money ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ใครอยากทำสองงบนี้ที่ทันบอกไปเพื่อนๆสามารถไปบันทึกได้ในแอปพลิเคชันนั้นเราจะได้ไม่ต้องจดเองนะคะถือว่าเป็นตัวช่วยนะบางคนอาจจะขี้เกียจเขียนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเขียนก็สามารถเขียนได้ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นทางเลือกนะคะสำหรับ Happy Money เดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะท่านก็มาแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะพิมพ์คำว่าชอบเป็นกำลังใจให้ท่านหน่อยนะคะเดี๋ยวท่านหาหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ แล้วก็ติดตามช่องของทันนะก็มีทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็ใน Facebook ด้วยก็ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย